สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมทอมธนิสรกันอีกแล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทรดเดอร์ท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Tim Grittani นะครับเทรดเดอร์ที่ปั้นทุนจาก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับกลายมาเป็น สิบ ล้านเหรียญได้ยังไงไปรับชมกันเลยครับ
Uhas เรามีบริการให้ Signal แล้วนะครับ โดยเรานั้นร่วมเป็น partner กับสุดยอดเทรดเดอร์ทั่วโลก เพื่อให้สมาชิกของเรานั้นสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่ช่วยในการซื้อขายได้ดีที่สุด และสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือเหล่านี้ได้ฟรี เพราะถ้าเอาตรงๆนะครับเทรดเดอร์ที่เราไปร่วม partner นั้นเขาก็มีบริการ Signal รายเดือนครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นเป็นสมาชิกกับเรา คุณผู้ฟังจะสามารถที่จะประหยัดเงินของคุณผู้ฟังไปได้ปีละหลายหมื่นบาทเลยทีเดียว เพราะเราทำสัญญาเพื่อที่จะให้เทรดเดอร์สมาชิกของเราในประเทศไทยและประเทศลาวนะครับสามารถที่จะใช้บริการเหล่านี้ได้ฟรี ไม่ใช่แค่บริการ Signal เท่านั้นนะครับที่คุณผู้ฟังจะได้รับในการเป็นสมาชิกกับเรา เรายังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับสมาชิกของเรา ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมแข่งเทรดบัญชี demo ลงทะเบียนเงินปลอมเพื่อมาพิชิตรางวัลเงินจริง ซึ่งมีเงินรางวัลรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทเลยนะครับและยังมีบริการ rebate คืนค่า spread ให้กับสมาชิกของเรา และบริการอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะมาในเร็วๆนี้ ผมมีเวลาประชาสัมพันธ์เพียงแค่หนึ่งนาทีดังนั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะเป็นสมาชิกกับเราสามารถที่จะติดต่อแอดมินของเราได้เลยครับที่ ไลน์ at uhas Thailand เพราะการเป็นสมาชิกของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
ในการสัมภาษณ์ทิมนะครับในครั้งนี้นะครับก็มีส่วนหนึ่งมาจาก Investor Underground นะครับบน YouTube ด้วยก็ขออนุญาตให้เครดิตเขาสักเล็กน้อยนะครับผมเทรดเดอร์นามว่า Tim Grittani นะครับเกิดที่ชิคาโกครับและครอบครัวของทิมเนี่ยเองเนี่ยก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าทิมจะเกิดมาในครอบครัวที่เรียกได้ว่าไม่ขัดสนอะไรนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าฐานะปานกลางนะครับธุรกิจบ้านของทิมเองก็ค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียวครับแต่ว่าทีมเนี่ยเขาอยากที่มีชีวิตที่หรูหรานะครับแล้วก็ใช้จ่ายอะไรก็ได้นะครับตามที่ทีมเขาเล่าในประวัตินะครับ ทีมเล่าว่าตอนที่เขายังเรียนอยู่นะครับไม่มีอะไรที่ดูน่าสนใจสำหรับเขาเลยนะครับหมายถึงว่าตอนที่เขาเรียนยังไม่มีอะไรที่เตะตาสำหรับเขานะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยทีมเนี่ยได้เรียนอยู่ในสาขาการเงินครับในวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับทีมเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในการเรียนมากเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับคนอื่นๆเขา และเขาเองเนี่ยก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะครับเมื่อที่เขาคิดไปแล้วถ้าสมมติว่าเขาจบไปเนี่ยต้องทำงานนั่งในออฟฟิศธรรมดานะครับเขาก็ดูจะเซ็งๆอยู่เล็กน้อยนะครับดูเหมือนว่าการทำงานในออฟฟิศสำหรับเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสำหรับเขานะครับ แล้วไอ้การที่ทีมเขาพยายามหาสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะชอบที่สุดนะครับทีมก็ได้มาเจอกับการ day trading นะครับและเขากลับพบว่าเขาชอบมันมากเลยนะครับเพราะว่าในการเทรดเนี่ยมันเหมือนได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จแต่เรื่องราวมันก็ดูเหมือนจะไปได้ดีใช่ไหมครับหลายๆคนคงคิดว่าทิมเนี่ยก็คงจะฝึกจนประสบความสำเร็จนะฮะแต่ไม่ใช่เลยครับในระหว่างที่ทิมยังเรียนอยู่วิทยาลัยแห่งนั้นนะครับเขาดันไปติดการพนันซะอย่างนั้นนะฮะ ไอการเล่นพนันของเขาเนี่ยก็ มีทั้งการเล่นพนันกีฬารวมไปถึงการเล่นโป๊กเกอร์ด้วยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ทิมเนี่ยพนันด้วยเงินมากถึง สามหมื่น บาทนะครับซึ่งเขาก็ชนะไปนะครับในการเล่นพนันครั้งนั้นนะฮะแต่เขาก็ต้องสูญเสียเงินไปทั้งหมดในปีถัดมาในการเล่นพนันนะครับหลังจากที่ทิมเสียเงินจำนวนมากไปในครั้งนั้นนะครับทำให้ทิมเขาคิดได้ว่าเขาต้องเลิกเล่นพนันซะละ และเริ่มจริงจังกับการเรียนได้แล้วนะครับเขากลับมาในเส้นทางที่เขาได้ฝันเอาไว้นั่นก็คือการมีอิสระทางการเงินที่เขาไม่จำเป็นต้องห่วงอีกต่อไปในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับทิมก็ไปเจอกับคอร์สสอนการเทรดนะครับจากเทรดเดอร์คนดังที่ชื่อว่าทิโมธีสกายนะครับ เขาถือว่าเป็นเจ้าแห่ง Penny Stock เลยก็ว่าได้นะครับก่อนจะไปต่อประวัติทิมนะครับผมขออธิบายอะไรคือ Penny Stock ก่อนนะครับให้กับคุณผู้ชมที่ยังไม่ทราบว่าอะไรก่อนนะครับจะได้เพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับนั่นเองนะฮะ Penny Stock นะครับหมายถึงหุ้นที่มีราคาถูกนะครับจากเหล่าบริษัทเล็กๆในตลาดหุ้นนะครับและถ้าบริษัทที่เราซื้อไว้เนี่ยเติบโตสูงขึ้นนะครับเราก็จะสามารถทำกำไรจากการขายหุ้นที่เราซื้อไว้ตอนแรกในราคาที่ถูกไว้ได้นะครับขายออกไปในราคาที่สูงนั่นเองเนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับเราจะได้กำไรที่มากแน่นอนนะครับซึ่งเขาจะเรียกทับศัพท์การเทรดแบบนี้ว่า Penny Stock นั่นเองนะครับ มาต่อกันประวัติที่ทิมนะครับทิมเนี่ยเขาได้เรียนรู้จากคอร์สนี้หลายๆเรื่องเลยครับทั้งเรื่องการหา position ในการทำกำไรนะครับรวมไปถึงการบริหารจัดการความเสี่ยงต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพอเอาเข้าจริงนะครับแน่นอนนะครับว่าในตำรากับชีวิตจริงเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างนะครับเขาก็เข้าใจนะครับว่าในการเทรดจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกับในหนังสือหรือวิดีโอสอนเลยนะครับซึ่งเขาก็ต้องปรับวิธีการเทรดของเขาใหม่นะครับและเริ่มคิดแผนการเทรดในแบบของเขาขึ้นมาแทนนะครับทั้งเรื่องการติดตามราคาและการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าการ เรียนรู้เนี่ยเป็นเรื่องการฝึกพื้นฐานนะครับแล้วก็เรียนรู้ต่างๆในการฝึกพื้นฐานที่ดีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในชีวิตจริงนะตำราสอนต่างๆและก็วิดีโอสอนการเทรดนะหลายๆครั้งนะอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้นะครับหลังจากที่เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะครับเขาก็ตัดสินใจเปิดพอร์ตด้วยทุน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับหรือราวๆ ห้าหมื่น บาทนะครับด้วยจำนวนทุนที่น้อยเนี่ยทำให้ทิมต้องจำกัดการซื้อหุ้นที่ราคาแพงในตลาดนะครับเช่นหุ้น Google Apple นะฮะและหันไปการเทรดแบบ Penny Stock แทนนะครับด้วยความพยายามของเขานะครับผ่านไปแค่หกเดือนเท่านั้นนะครับพอร์ตของทีมนั้นโตไปมากกว่า สี่หมื่น เหรียญนะครับหรือราวๆหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับอันนี้ถือว่าเป็น fun fact นะครับสำหรับในการรับชมนะครับมีครั้งหนึ่งนะครับทีมได้เล่าว่าเขาได้เข้าซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยที่มีราคาเพียงแค่สี่สิบเซนต์เท่านั้นนะครับแต่ภายในอีกสิบห้านาทีต่อมานะครับเขากลับขายได้ถึงเจ็ดสิบเซนต์เลยทีเดียวนะครับและทำกำไรจากหุ้นเพียงตัวเดียวนะครับไปได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเลยทีเดียวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการเก็งกำไรใน Penny Stock นั่นเองนะครับผม สำหรับผมนะครับ Tim Grittani เนี่ยก็ถือว่ามีความสามารถอยู่พอสมควรนะครับในการเป็นนักเทรดที่ดีนะครับโดยการใช้พอร์ตที่เล็ก นะฮะในการแล้วก็ทำกำไรในมากมายนะครับผมทิมเล่าว่าครั้งแรกที่เขาเทรดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยครับและทุนของเขาเนี่ยก็มาจากการทำงานและการเก็บเงินเพื่อมาเทรดโดยเฉพาะเลยนะฮะแต่ด้วยความที่ทิมคิดว่าเขาจะต้องสำรองเงินไว้มากกว่านี้นะครับเขาก็เลยไปขอยืมเงินจากครอบครัวนะครับและไปเปิดบัญชีสำรองไว้ถึงสองบัญชีนะฮะหากพอร์ตหลักของเขาเกิดเสียหายขึ้นมานะครับแต่ทิม ทำข้อตกลงไว้หนึ่งข้อนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันแตะเงินที่ยืมมาโดยเด็ดขาดนะครับและเขาจะเทรดด้วยแค่ทุน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับแน่นอนนะครับว่ามือใหม่ในการเทรดเนี่ยก็ต้องเจอกับประสบการณ์พอร์ตแตกนะครับซึ่งทิมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่พอร์ตแตกจากการเทรดครั้งแรกนะครับ ทิมบอกว่าการที่จะมาเป็น day trader ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่หนักอยู่พอสมควรครับและการมีจิตใจที่มั่นคงเนี่ยสำหรับเขาคิดว่าในช่วงแรกอะถ้ายังไม่มีทุนมากมายอะไรนักก็ควรเทรดในไซส์ที่เล็กๆไว้ก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดเราพลาดมาเนี่ยเรายังพอที่จะแก้ไขได้นะครับและในการเทรดทุกครั้งเนี่ยทุกอย่างมันเร็วไปหมดนะครับคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเงินคุณเนี่ยมันจะไปจากคุณเร็วมากถ้าเกิดเราคำนวณไซส์ไม่ดีนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมก็เลยให้คำแนะนำว่าเราควรจะเทรดแบบไซส์เล็กๆไว้ก่อนดีกว่าสำหรับพอร์ตที่เล็กนะครับคำแนะนำของทีมนะครับก็คือการหาข้อผิดพลาดในสิ่งที่เราเทรดพลาดไปนั่นเองนะครับในตอนที่เขาทำพอร์ตแตกครั้งแรกนะครับเขาบอกเขาไม่โทษใครเลยนะครับนอกจากตัวเขาเองนะครับเขาจะไม่โทษตลาดที่ผันผวนนะครับเพราะว่าเป็นเขาเองที่กดคำสั่งซื้อขายนั่นเองนะครับเขาบอกว่าหากเราทำพอร์ตแตกและเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรพลาดไปนะครับให้เราใช้เวลาในการค้นหาว่าอะไรคือต้นตอของการเทรดพลาดในครั้งนั้นนะครับก่อนที่เราจะเติมพอร์ตลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเขาที่ทำพอร์ตแตกไปนะครับเขาก็กลับมาทบทวนอีกครั้งว่าเขาทำอะไรพลาดไปตอนนั้นนะครับถ้าเราหาข้อผิดพลาดไม่ได้ก็เราก็มานั่งทบทวนดูก็ได้นะครับว่าเอ๊ะเราเข้าอะไรพลาดไปเข้า position ตรงไหนเข้าราคาตรงนี้มันเหมาะหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับสำหรับการเทรดแพ้นะครับทีมให้คำแนะนำว่าหากเราเทรดพลาดนะครับและจำนวนที่เสียไปนั้นมันเยอะมากๆนะครับเขาเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองนะครับเพื่อที่จะให้เขาหยุดคิดเรื่องการเทรดพลาดและเตรียมตัวใหม่เพื่อเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเขายังดื้อที่จะนั่งเทรดต่อไปเนี่ยเขาเชื่อว่าเขาจะต้องเทรดแบบ revenge trade แน่นอนนะครับหรือการพยายามเอาทุนคืนนะฮะ และถ้าทำแบบนั้นแล้วก็เขาคิดว่าเขาน่าจะทำอะไรแบบบ้าๆแน่นอนเช่นเพิ่มไซส์การเทรดนะครับหรือเทรดแบบสุ่มเสี่ยงอะไรทำนองนี้นะหรืออาจจะทำให้พอร์ตของเราเสียหายไปมากกว่าเดิมก็ได้นะครับทีมได้เล่าว่าการที่เราจะมีจิตวิทยาในการเทรดที่ดีได้นั่นก็คือการเตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงของตลาดให้ได้นะครับนั่นหมายถึงว่าหากเราเทรดชนะมาโดยตลอดทั้งวันนะครับและชนะติดต่อกันหลายๆครั้งเข้าเนี่ยเราอาจจะเห็นสีเขียวของเราในพอร์ตของเราก็จะรู้สึกดีใจใช่ไหมครับแต่พอถัดมานะครับเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเราอยากจะมีการเทรดแพ้นะครับหรือว่าเทรดเสียไปในวันถัดมาของเราในพอร์ตของเรานั่นเองนะครับซึ่งนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรามีความกดดันในใจของเราเองก็ได้นะครับสำหรับทีมเนี่ยเมื่อก่อนเขาก็เทรดชนะหลายครั้งมากนะครับจนเขาก็ติดกับดักทางความคิดนี่แหละครับ ทำให้เขาเริ่มที่จะทำอะไรไม่เข้าท่านะครับและนั่นเองก็ทำให้เขาเทรดพลาดเสียเองนะครับทุกวันนี้นะครับทีมเนี่ยก็ไม่คิดถึงเรื่องเหล่านั้นแล้วนะครับเขาจะเริ่มทุกวันใหม่ให้เหมือนกับแก้วน้ำที่ว่างเปล่านะครับและนั่นเองก็ทำให้เขาเนี่ยไม่มีความกดดันในการเทรดนั่นเองนะครับทีมจะทำให้ทุกวันเนี่ยเป็นวันใหม่สำหรับเขานะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการยินดีกับการเอาชนะนะครับแต่ไม่ควรจะอยู่กับมันมากจนเกินไปครับ สำหรับใครที่ท้อแท้กับการเทรดนะครับทิมให้คำแนะนำว่าให้เราหาเป้าหมายของเราเอาไว้นะครับและยึดสิ่งนั้นเอาไว้ในใจนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะหลงทางและล้มเลิกไปกลางทางก็ได้นะครับ เหมือนกับเราที่ออกเดินทางไปแล้วไม่มีจุดหมายนะครับที่ชัดเจนนะครับเราอาจจะเจอสิ่งที่ให้เราลังเลนะครับหรือว่าล้มเลิกไปกับสิ่งนั้นก็ได้นะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมครับถึงเราจะดูว่าทิมเนี่ยเป็นคนที่เทรดเก่งมากๆนะครับทำเงินได้มากมายนะครับพอร์ตโตระดับสิบล้านนะฮะแต่เขาก็ใช้เวลามากถึงห้าปีเลยนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ในช่วงเก้าเดือนแรกนะครับเขาบอกว่าเขาก็ต้องเจอกับปัญหาที่ว่าเขาเทรดแพ้นะครับหรือว่าเทรดเสียเป็นจำนวนครั้งนับไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้นะครับเทรดเดอร์ทุกคนนะครับล้วนเคยเทรดแพ้มาแล้วทั้งนั้นนะครับและคุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องเทรดทุกวันนะครับมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเน้นไปทางการปรับปรุงแผนการเทรดนะครับและหารูปแบบที่เข้ากับเรามากที่สุดนั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่รับชมอยู่นี้ก็หรือว่าเริ่มต้นการเทรดเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยพอร์ตเล็กๆเท่านั้นใช่ไหมครับก็ดูอย่างทิมก็ได้นะครับเขาก็เทรดด้วยพอร์ตเล็กๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ติดตามข้อมูลต่างๆมากมายนะครับทำให้เขาเนี่ยมีกำไร ในพอร์ตเนี่ยเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการหาแนวทางให้เหมาะสำหรับเรานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเส้นทางเรามันไม่ได้สั้นแค่ หนึ่งปีสองปีหรือสามปีนะครับในการเทรดนะครับดูอย่างทิมนะครับเขาใช้เวลาถึงห้าปีนะครับในการปั้นพอร์ตของเขาแล้วก็พอร์ตของเขาเนี่ยก็เติบโตได้ถึงประมาณนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะฮะให้เราเนี่ยค้นหาในสิ่งที่ใช่นะครับแล้วก็ลองอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งมันอาจจะเจอกับสิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่ไม่ใช่นะฮะก็จะทำให้เราศึกษาและพัฒนาต่อไปได้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปของ Tim Grittani นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ mindset ของเขาในการเทรดนะครับผมแน่นอนนะครับว่าการเดินทางของเรานั้นไม่ใช่เพียงแค่สั้นๆนะครับแต่เรายังสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกนะครับอย่างคำแนะนำของทิมที่ว่าไว้นะครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็ผมต้องขอตัวเวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด